ไปตักได้เลยนะลูก แบ่งให้คนอื่นเขากินด้วยนะ เข้าใจไหม
ได้ค่ะคุณพ่อ ฉันเลือกไม่ถูกเลยอะ
งั้นเราก็กินหมดนี่เลยไง กินให้หมดเลย
กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
ตักกินหมดคนเดียวเลยเว้ย
ทำไมหิวจังวะ
แต่ว่าทำไมอาหารหมดแล้วเนี่ยน๊อตหนอย
หรือว่าจะเป็นเด็กสองคนนั้น เฮ้ย นี่พวกเธอ
เอามาคนเดียวจนหมด
นี่นะลูก อาหารเยอะแยะมากมายเลย ไปตักได้เลยนะลูก แบ่งให้คนอื่นเขากินด้วยนะ เข้าใจไหม
ได้ค่ะคุณพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยของกินเยอะขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ฉันเลือกไม่ถูกเลยอะ
งั้นเราก็กินหมดนี่เลยไง กินให้หมดเลย
จะบ้าเหรอ พ่อบอกว่าแบ่งให้คนอื่นที่เขามาเที่ยวด้วยสิ
มันไม่มีใครมาเที่ยวหรอก เรายังไม่เห็นใครเลย กินให้หมดน่ะ ก็ไม่เป็นไร
ฉันด้วยฉันด้วยใบหยก นี่ กินคนเดียวไม่แบ่งใคร
เอาหมดเลย เอาหมดเลย โอ้ย ตักกินหมดคนเดียวเลยเว้ย ปิ่นมุก รอแป๊บนึงนะ นมนี้คนละสองเหยือกไม่ต้องแบ่งใครหรอก เอาไปให้หมดเลย
เธอเอานมนะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำส้ม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อร่อยจังเว้ย
งำ
กินให้หมดเลยเนาะใบหยก
ใช่
โอ้ย ทำไมหิวจังวะ
ฮะ แต่ว่าทำไมอาหารหมดแล้วเนี่ยน๊อตหนอย
หรือว่าจะเป็นเด็กสองคนนั้น เฮ้ย นี่พวกเธอ
เฮ้ย
ตักของกินหมดเลยนะเนี่ย เอามาหมดคนเดียวเนี่ย คนอื่นน่ะ เขาจะกินอะไรกัน
พวกเธอ เอามาคนเดียวจนหมด
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
ก็ลูกคุณน้าครับ เขาตักของมากินคนเดียวจนหมดเลยอ่ะ ไม่มีอาหารเหลือให้คนหิวอย่างพวกผมเลย ดูเพื่อนผมสิครับ เขาหิวจะแย่อยู่แล้ว
อย่างนั้นเลยลูก นี่ปิ่นมุกใบหยก พวกหนูเอาของที่เขาวางไว้ มากินจนหมดคนเดียวแบบนี้ คนอื่นเขาจะกินอะไรล่ะลูก พ่อบอกอยู่ว่าให้ตัก ทีละนิดเดียว ตักเอาแค่พออิ่มตัวเอง คนอื่นที่เข้ามาเที่ยวจะได้กินด้วยนะลูกนะ หนูทำแบบนี้ หนูเป็นคนเห็นแก่ตัวนะลูก คราวหน้าคราวหลังก็จะทำแบบนี้อีกเข้าใจไหม
หนูขอโทษค่ะคุณพ่อ ที่หนูอ่ะเอาของมากินคนเดียวจนหมด
หนูก็เหมือนกันค่ะพ่อ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
เอาไปแบ่งให้เพื่อนกินด้วยเนี่ยสองคนเนี่ย พวกเด็กหน้าแก่นี่ไป
มากินด้วยกันสิ
นั่งเลยลูก
แล้วคุณน้าไม่กินด้วยเหรอครับ
กินสิลูกเนี่ย
อืม